แบบนี้เลย
พี่น้องคะน้องแพท
โอ้
ใส่
แบบนี้เลยค่ะ
ใส่หอดโคดพร้อมจ้ะ
แบบ
จะกินไปพี่น้องจ้าเริ่มออกแล้วเด้อจ้ะ
เดี๋ยวไปเก็บเนาะ สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องจ้าวันนี้ได้เมนูกินกับข้าวนะจากข้าวสวยห่อนๆแล้วก็น้ำพริกกะปิปลาทูทอดแล้วก็
จ้ะ ปลาทูทอด
อันทอดไข่ใส่ผักขาผักชะอมเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งมาเป็นพวงเลยโซ่เลย
ผักขาเยอะ จ้ะ ใส่
แบบนี้เลย
พี่น้องคะน้องแพท
โอ้
ใส่
แบบนี้เลยค่ะ
ใส่หอดโคดพร้อม
เห็นเพิ่นเห็ดอ่ะมาค่ะ
จะแซ่บนะจ๊ะเนาะ
แซ่บน้ำกันลวกผัก
แพทขอหน่อยนะ
เอาเลยค่ะ
ก็สิเป็นแต่แซ่บสนดอกว่าไม่นวลว่า เอา
น้ำพริกกะปิ
โอ้พี่น้องจ้ะ
แบบ
แซ่บพี่น้องคะ อร่อยมาก
มาเลยพี่น้องกินเขาจ้ะ ผักลวกก็เยอะ <laughs> มื้อนี้ยายนวลบอกว่ายายนวลสิบ่ฮื้อนะพี่น้อง มาเบิ่ง
ไปแล้วหนึ่งคำสองคำ
จับอันนับคำไป มันแซ่บมันก็เลยได้ฮื้อเนาะ
แซ่บนะจ๊ะ อร่อยมาก นี่มันว่ามากมากจ้ะ ลวกปังน้ำหน่อย หรือหมักน้ำเต้านะจ๊ะพี่น้องค่ะ
ตำลึงหลังบ้าน
มีหลังบ้านหลายอย่างอันนี้ก็หลังบ้านนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็หลังบ้าน อันนี้ก็หลังบ้าน อันนี้ตลาด โอ้แซ่บน้องแพท เธอทำแบบนี้เย้ายวนเหลือเกิน <laughs> พี่น้องคะแซ่บแซ่บนี่
ได้สีกว่ะ
ได้สีก
สีกน้ำกันนะ
แซ่บ น้ำพริกกะปิ ผักหลายๆ พี่น้องค่ะ ข่าอ่อนก็มี ดอกกระเจียว จะกินไปพี่น้องจ้า เริ่มออกแล้วเด้อจ้ะ
เดี๋ยวไปเก็บเนาะ
สุดยอดเลยน้องแพท
ทางอุดรบ่หลาย จำได้ว่าตอนน้อย
ๆ พี่น้องเขาทางอุดร ขึ้นไปทั้งภูทั้งเขาพุ้นละจ้ะ ป่าดอกกระเจียวเขาเจ้า แล้วตอนน้อยๆ เขาไปเก็บเด้ ตื่นขึ้นมาดอกกระเจียวเต็มบันได เก็บตั้งแต่บันไดไปฮอดป่าได้กระสอบหนึ่ง
งามบ่จ้ะ
พอจะไปฮอดป่าแล้วมันหลายหลายเที่ยวอ่ะ <laughs> ที่แรกเอาทั้งเฒ่าทั้งอ่อน แซ่บ
ข่าก็มีแต่ข่าอ่อน
แม่ลืมปลาทูน้องแพท
หลายแนวบ่รู้ว่าสิกินหยังก่อนนะพี่น้องค่ะ ข่าอ่อนลวก เมนูเจริญอาหาร
ตอนนี้เธอหนักจักโล
บ่สั่ง
ย่านบ่ ยังรับบ่ได้
รู้ตัวว่าแบบว่า รู้สึกว่ามัน
รู้ตัวหยังจ่อยคือจังไม้เสียบ
มันเต็มไหม
กระดูก <laughs> ไม้เสียบปี
ส่วนข้างบนนี่มันบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง มันพี้ ข้างล่าง
จ่อยจ่อยเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้ เนื้อจะถอมันแซ่บ หัวปลาทูค่ะ
ผัก
ของโปรดแม่นวล น้องแพงกับโปรด
กับขี้ กับขี้ปลาทู
มีพี่น้องว่าขี้ปลาทูจะมันกินหยังแน่นอนจาก บ่ฮู้จัก แต่ว่าฮู้แต่ว่าแซ่บ
ฮู้แต่ว่าแซ่บ มันนัว
ฮู้แต่ว่าแซ่บแม่จ้ะ จะมันกินหยังแน่อยู่ในทะเลก็ได้ แต่แซ่บแซ่บ
เข้มๆ น่ะมักมัก
สุดยอด จ้า มาเด้อค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ มาแซ่บๆ นำน้องแพทนำแม่นวลคือเก่าจ้า รักและคิดถึงเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวนำกัน บัดนี้ได้หยังกินแลง รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ มาเด้อจ้ะ
ถ่ายรูปมาสู่กันเบิ่งพี่น้องค่ะ ได้หยังกิน
น้ำพริกกะปิ แม่นวลกับน้องแพทได้มั้ย มะเขือพวง มะแข้ง กรอบกรอบ แล้วแจ่วกะปิเข้ากัน เข้าท่าน้องแพท
คืออยู่ติ
เข้าท่าพี่น้องคะ มาสิเลย เสียดายไหมพี่น้องคะ บ่อยากกัดอ่อนๆ <laughs> มองได้กินได้ก็เพราะอยากกิน มันแซ่บ เสียดาย ไม่อยากจะทิ้ง
มาแล้วจ้ะ แซ่บคัก
น้องแพทกำลังจะเลื่อนอาหาร
เมนูโปรด
แต่แม่นวลไม่ต้องพูดถึง จะเลื่อนซุมื้อ กินข้าวแซ่บนะจ๊ะ พี่น้องกินข้าวบ่แซ่บมากินนำน้องแพทนำแม่นวล อ๋อ ว่าแล้ว
เล็มหัวปลา
มันจะแซ่บ ดอกกระเจียว หอม ข่าอ่อนพี่น้องค่ะ อ่อน กินได้เบิด
บักน้ำนี่ก็มี
กินสองคน บ่มีช้อนกลางเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ แม่กับลูก <laughs> แม่กับลูก บักน้ำพี่น้องค่ะ
ครับ
ข้าวแลงจ้ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ น้ำพริกกะปิ กินยามใดก็แซ่บเนาะจ้ะ กินกับข้าวสวย ขอแต่มีลวกผักที่ถูกใจ โอเคเลย แม่นวลติดนิสัยกินข้าวเร็วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งซี้แต่ไหนจ้ะ
ไข่
น้ำพริกกะปิ ราดลงไป หอมๆ กะปิจ้ะ ทำไมอาม่าอันนี้ อ่อนๆ แซ่บๆ พี่น้องจ๋า
แข้วดีเติบอยู่
พี่น้องก็ว่าแม่นวลแข้วดี
แพทย์แข้วบ่ดี แข้วปลอม
เอ้า ใช่แข้วปลอมมันบ่
สู้ยายนวลบ่ได้ แซ่บ
อร่อย ลวกผักตำลึง ผักตำลึง
ตำลึง ตำลึง
บ้านเฮาเอิ้นตำลึง ภาษาไทยอาจสิตำลึงบ่จ้าพี่น้องค่ะ
บ่ค่อยปานใดเด้อภาษาไทย
โอ้ แซ่บมากค่ะ
ถ้าบ่มาเฮ็ดคลิปแนวกินก็บ่ค่อยรู้จักชื่อผักปานใดเด้ แต่ขนาดว่าเฮ็ดยังบ่รู้จัก
ยังบ่รู้จัก ลางอันพี่น้องยังบอกนะ ในกูเกิลเพิ่นก็บอกอยู่ แต่เฮาก็บ่ได้เข้าเบิ่งเนาะ น้องแพทเนาะ
แต่ว่ารู้จักว่ามันเป็นกินเฮ็ดอีหยังได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้จักชื่อมันเลย
แซ่บ ผักนี่จะผักของโปรดทั้งนั้นเลยน้องแพท
หมดแล้วค่ะ
มันข้ามมาครับ ไปบ่แล้ว
เอาละค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ